สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักในการหาปลานะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ชัยสไนเปอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆน้าๆมาหาปลานะครับ มาหมายเป็นหมายหมายหนึ่งนะครับ เป็นหมายที่ มีปลาช่อนนะครับ ปลาชะโดใหญ่มากนะครับ พี่ๆนะครับ โอ้โห หมายนี้เป็นหมายที่สมบูรณ์นะครับ ล้อมรอบด้วยต้นไม้นะครับล้อมรอบด้วยต้นไม้แล้วก็กลางบ่อมัน จะมีพวก เป็นบัวนะครับ จะมีเป็นบัวแล้วก็ข้างๆ มันจะมีต้นไม้บังนิดหน่อย แล้วก็ มีกิ่งไม้ตก มานะครับ เป็นที่หลบซ่อนของปลาช่อนนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่นามาตามหาปลาช่อนกันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่นาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับชัยสไนเปอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ พี่นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูว่าหมายจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยไปกันเลยครับ นี่นะครับหมายครับ หมายนี้หมายสวยมากนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็น บัวนะครับ บัวอยู่กลางบ่อนะครับ กลางบ่อจะเป็นที่หลบซ่อนของปลาชะโดนะครับ หรือว่าเขาเรียกปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ล้มนะครับเขาจะเป็นที่หลบซ่อนของปลาช่อนนะครับ ข้างๆบ่อนะครับ จะเป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้ล้อมรอบครับ ต้นไม้ไม่ค่อยสูงนะครับนี่นะครับ โอ้ แบบนี้นะครับ เป็นที่หมายตาของนักตกปลา นักหาปลา นักล่าปลา มากๆนะครับ เป็นที่ชอบผมมากๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น ต้นไม้ล้มนะครับ เป็นที่หลบซ่อนของปลาชะโดนะครับ หรือว่าปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับพี่นะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอลงไปเอาก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้โห ประเดิมเต็มแต้มแรกนะครับ นี่นะครับลูกดอกปักเข้า ตรง สันคอนะครับ ปักเข้าตรงสันคอโหใหญ่มาก ถ้าปักเข้าตรงสันคอนะครับ มันจะนิ่งครับ จะไม่มีแรงวิ่งเลยนะครับเวลาวิธียิงยิงปลาใหญ่นะครับ ต้องยิงอย่างแบบนี้นะครับตรงสันคอเลยนะครับพยายามยิงตรงสันคอนะครับ มันจะนิ่งนะครับไม่มีแรงดิ้นนะครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ไซส์ประมาณ สามบวกนะครับสามกิโลนะครับ นี่นะครับหมายนี้นะครับ หมายสวยมากนะครับ พี่พี่นะครับหมายสวย เดี๋ยวเราไปติดตามแต้มต่อไปนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ โดนนะครับ โอ้ตรงนี้ นี่นะครับ ปลาชะโดนะครับเดี๋ยวปลาช่อนนะตัวใหญ่มากตัวนี้ ยิงไกลมากนะครับ โอ้ยใกล้จะหลุดแล้วนะครับ ผมต้องใจเย็นๆแล้วก็ เอาเข็มใหม่มายิงโอ้นี่นะครับ หนึ่งตัวยิงสองเข็มนะครับ โอ้โหตัวนี้ ถ้าเราไม่ยิงสองเข็มก็จะหลุดนะครับตัวนี้ นี่ครับผม โอ้โห เข็มสองดอกนะครับ เก็บหลุดนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวใหญ่มาก ตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้โอ้โห ผมต้องขอลงไปเอาก่อนนะครับ นี่นะครับพี่นะครับ โอ้โหตัวนี้ ยิงสองรอบนะครับ ดูนะครับ พี่นะครับ รอบแรกยิงโดนตรงนี้นะครับ นี่นะครับเก็บหลุดนะครับยังดีครับมีเงื่อน เงื่อนพับคอยช่วยนะครับนี่นะครับนะพี่นะครับ โอ้คอยดึงไว้ นี่ครับ รอบที่สองนะครับ ยิงเข้าจุดเดิมนะครับ นี่นะครับ ยิงเข้าจุดเดิมทะลุข้างล่างนะครับ นี่นะครับทะลุฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับพี่นะครับ ยิงยิงที่สองนะครับดอกที่สองนะครับ โอ้ดอกแรกเข้า เข้าตรงนี้ครับดอกแรกนะครับตรงนี้ก็เป็นดอกดอกแรกนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากครับหนึ่งตัวก็ยิง สองรอบนะครับ กันเพื่อไม่ให้หลุดนะครับ รอบแรกยิงไกลนะครับรอบแรกก็ยิงไกลก็เข้านิดเดียวนะครับเก็บเก็บเก็บจะหลุดนะครับ ก็ดึงมาใกล้ๆนะครับ ผมก็เปลี่ยนอีกรอบอีกดอกนึงใส่นะครับ ยิงทะลุเลยนะครับดอกที่สองไม่มีหลุดนะครับนี่ครับดอกที่สองนะครับ โหตัวนี้ทรหดมากนะครับ ตัวแล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากตรงนี้ โอ้โห อาจจะโดนนะครับ นี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ อุ้ย อา มานะครับ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมชัยสไนเปอร์ก็ขอสรุปแต้มก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ ที่ผมชัยสไนเปอร์ก็ออกมาออกหมาย ล่านะครับ ก็ได้ทั้งหมดสองแต้มนะครับ ยิง ได้พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาใหม่ครับ หมายนี้เป็นหมายที่สวยงามครับ หมายนี้เป็นหมายที่ โอ้ดีมากเลยครับ ตรงกลางก็จะมีบัวนะครับ ข้างๆก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ โอ้สวยงามครับหมายนี้ ผมก็หวังว่าพี่ๆน้าๆก็ชอบนะครับ หมายนี้นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูผมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ โอ้ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่นะครับ ผมก็ขอสรุปแต้มก่อนนะครับ แต้มแรกของเราวันนี้นะครับ นี่นะครับ แต้มแรกของเรานะครับ นี่นะครับ นี่ก็แต้มแรกของเรานะครับ ไซส์ก็ประมาณ ห้ากิโลนะครับ ตัวนี้ไซส์ห้ากิโลนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยิงโดนจุดนี้นะครับ ยิงโดนจุดนี้นะครับน็อกเลยเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ไม่ดิ้นเลยนะครับ แต้มแรกนะครับ แล้วก็แต้มที่สองนะครับ นี่นะครับ แต้มที่สองก็จะเล็กหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยิง สองแต้มที่สองเราก็ยิงสองนัดนะครับ ยิงนัดหนึ่งก็เข้านี่นะครับ นัดที่สองก็เข้าตรงนี้นะครับ นัดแรกก็ เข้าไม่ลึกนะครับ เก็บจะหลุดครับ แต่ผมก็เปลี่ยนลูกดอกแล้วก็ยิงซ้ำอีกรอบนะครับ ไปดูที่คลิปได้เลยเลยนะครับ ว่า ยิงยังไงนะครับ แล้วก็พลาดไปอีกแต้มนะครับ ต้องขอบคุณพี่นะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมชัยสไนเปอร์นะครับ ผมต้องขอลา แค่นี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพยายามที่จะหา ไซส์ดีๆ แต้มสวยๆนะครับ มาให้พี่นานาทุกท่านมารับชมนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。ようやけどなんだか寂しいお願いなんて。